สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านเลยที่กำลังรับฟังที่นี่ภูเก็ต Channel และก็รวมไปถึงรับฟังทางช่อง YouTube Twitter นะวันนี้เราก็มาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำด้วยเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆนิดๆนะเราก็จะมีนัดกับคุณผู้ชมทางเพจของที่นี่ภูเก็ตนั่นเองวันนี้รับดำเนินรายการโดยพี่เศร้าไพจินภัทรอุดมศรีนำมาในเรื่องราวของข่าวสารมาให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามได้รับฟังกันมากันตั้งแต่เรื่องของราคาน้ำมันยันไปถึงพยากรณ์อากาศกันเลยคิดว่ารวบรวมเรื่องราวทั้งสดทั้งฮอตทั้งฮิตมาให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามที่นี่ทีเดียวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางพี่เสาไปและก็ทีมงานทุกๆคนทุกๆท่านด้วยโดยเฉพาะในเรื่องราวของข่าวสารที่เรียกว่าเราเนี่ยส่งทีมงานลงพื้นที่ลุยกันทุกตรอกทุกซอกทุกมุมนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันกับวันนี้วันพุธที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามสตาร์ทในเรื่องราวของราคาน้ำมันกันก็เลยที่เรียกว่าราคาขึ้นกันไม่หยุดไม่ย้อนไม่ผักไม่ป้อนกันเลยเนาะโอ้ยเจ้าของปั๊มเจ้าของกิจการนางยิ้มกันหน้าบ้านเป็นจานเชิงเลยเพราะว่าราคาน้ำมันขึ้นกันอีกแล้ววันนี้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดบาทสิบห้าสตางค์แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดอยู่ที่ยี่สิบบาทแปดสิบแปดสตางค์แล้วก็ อี ยี่สิบอยู่ที่สิบเก้าบาทหกสิบแปดสตางค์มาถึงแก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า อยู่ที่สิบแปดบาทหกสิบแปดสตางค์ดีเซลนั้นดีเซลนี่เรียกว่าเป็นราคาที่ครองใจอยู่ตลอดเลยก็คือยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบเก้าสตางค์นั่นเองนี่คือราคาน้ำมันของวันนี้จะเดินทางไปไหนจะไกลจะไกลยังไงก็เรียกว่า save save ตัวเองด้วยกันละกันเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยทะยานขึ้นไปเรื่อย